Madness Combat ให้เสียงภาษาไทยโดย Hell sector mic TV
นี่ นึกว่านายจะเก่งซะอีกนะคะ นี่แน่อย่างนี้มันต้องเริ่มเอาซะหน่อยเฮ้ย เอาปืนขึ้นมา
เยอะโอ้ยให้ตายสินี่ฉันตายไปสองรอบแล้วนะฮะอะไรอีกแล้วเนี่ย
เอาละพวกเรากระทืบมันเลยเฮ้ย
ฮะ เฮ้ยเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
ให้ตายมึงเกิดมากูก็เจอพวกมึงเลยเหรอเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เออเอา
แน่
โอ้ยมา
มา เตะคอแม่งเลยฮะ
สนุกไหมจ๊ะ
ตกบันไลแล้วไงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ลงไปเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กูยุ่งอยู่
เฮ้ย
โอ้ยเสียหายละ ลงไป
โอ้ยเฮ้ย
ลบ
เฮ้ยเพื่อนยิงมันเอาด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเอานี่ ตายหมด
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยมาเล่นกันก่อนสิ
ไปเล่นกับพ่อมึงไป
เยอะเชี่ย
เฮ้ย
จังหวะนี้แหละ
โอ้ย โอ้ย อีกเวน โอ้ยเจ็บชิบหายเลยฮะ
เฮ้ยแฮงมาเล่นกันก่อนสิเขาเหงานะตัวเอง
ไปเล่นกับคนโรคจิตเถอะเป็นแนวของมึงก็ด้วยอ่ะ เปิดสิโว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เจอตัวแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยมึงรู้ใช่ไหมว่าทำยังไงจะไม่กูโมโห
โอ้ย
เออมาไงเออ
เฮ้ยเนี่ย โว้เนี่ย
เออเออ
เนี่ย
เอียเออโอ้เออ
เนี่ย เนี่ยนะ ลบ
เออ
เฮ้ย
ยี่ตายละ
เฮ้ยเนี่ย
เยี่ยโอ้เออเออ
เนี่ย ฮะวันไหลมันมาละ
เออ
ลบเลยเร็ว
เออ
เฮ้ย เยอะเย้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ตัวอะไรอ่ะ เนี่ย
ลงมาได้ไงเนี่ยฮะ
เฮ้ย ว้าว
โอ้ยหมด
โอ้ยสวยละขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ โอ้ยเดี๋ยว
31 32 33เฮ้ยเอาเลยเออ
เฮ้ย1-1เป้าไอ้สัตว์ หัวใจเนี่ยเอาปากฉี่ซะเลย
เฮียเออ
ก็นะ
เออ
เชี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เออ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 เฮียโอ้
เฮ้ย เนี่ยนะฮะ
ต้องใช้กระสุนอันนี้ละนี่ เสร็จแน่ไอ้แห้ง
เฮ้ย
เออ
โอ้โห
เออเฮียเออเออเออ
โอ้ของดีมีเพียบเลยโอ้เลื่อยไฟฟ้า มันละทีนี้เอ้ย เนี่ย โอ้ โอ้โหมึงมายังไงเนี่ย ไอ้มึง เอ้ย
เออ
เนี่ย
เออ
เอ้จะไม่ได้
เฮ้ยมา
ฮะ เอ้ย
เฮ้ย โอ้
เอ้ย
เออ
เนี่ย อะ อะไรอะ ฮะไอ้จิกกี้
ว่าไงฮะ
มึงจะอะไรกับกูนักหนาวะ คิดแล้วว่าแกมีร่างอวตารแล้วคิดว่าจะชนะแกไม่ได้แล้วโอ้ย
โอ้ย
เออโอ้ยโอ้
แกเลิกพูดจาอวดเก่งสักทีได้ไหมแฮงเฮ้ย
ยโอ้ย
โอ้ไอ้ดันมันแห้งนี่
ถึงคิวกูละ
มาไงเนี่ย
ตายใส่พวกตัวประกอบ อ๋อนี่เลยแฮง
โอ้ย
หลับฝันดีนะแฮง
อะไรวะเนี่ย
ไปตายซะ ฮะ What the fuck แกก็ด้วยจิกกี้